ถ้าอยากได้รถเก๋งที่ขับในเมืองก็ได้ ขับไปต่างจังหวัดก็ชิลๆด้วยเครื่อง 1,500 ซีซี แนะนำคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios 1.5E ปี 2013 เกียร์ออโต้ สวยเดิมทุกจุดและที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมโฉมปี 2013 ชุดโคมไฟหน้าแบบ multi-reflector ค่ะ มีไฟเลี้ยวในตัว ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ มาพร้อมล้อแม็ก TC 105 ขอบ 15 เป็นล้อแม็กเบิกใหม่นะคะ match กับรถสีขาวใส่แล้วดูเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 จุดกันเลย จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ สามารถไขเปิดฝาท้ายตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านในข้างหลังค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีล้ออะไหล่แล้วก็ยางอะไหล่อุปกรณ์เปลี่ยนยางนะคะ อยู่ครบเลย ท้ายเดิมนะคะ ไม่เคยชนหนักแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สเลยค่ะ ฝาท้ายเดิมนะคะ สังเกตได้จากโลโก้โตโยต้าที่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ สะอาดไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยค่ะ เป็นเครื่อง VVTi เครื่อง 1,500 ซีซี 109 แรงม้า อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยจะอยู่ที่ 15-20 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ คันนี้ฝาหน้าเดิมนะคะ น็อตเดิมไม่ขยับนะคะ ถ้ารถไม่สวยจริงเราไม่เอามาขายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ข้างในจะเป็นสีเทาตัดกับสีเบจนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าสีเบจ เบาะเดิมจากโรงงานนะคะ แต่ว่าสังเกตได้ว่าเบาะคันนี้สะอาด เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยค่ะ คันนี้จะมีที่วางแก้วสำหรับคนขับโดยเฉพาะเลย แล้วก็จะได้เป็นกระจกแบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ใช้งานง่ายมากๆ มีช่องใส่ของตรงนี้ให้อีกนะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีเทานะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ 143,530 นะคะ เลขไมล์ค่อนข้างกลางๆนะคะ ไม่เยอะไปแล้วก็ไม่น้อยไปค่ะ คันนี้จะได้เป็นวิทยุเครื่องเสียง MP3 USB AUX นะคะ แอร์จะเป็นแบบปรับมือหมุนนะคะ ใช้งานง่าย ภายในคันนี้สวยจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าสวยจริงไหมเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ร้านนะคะ รถคันนี้ช่องใส่ของแล้วก็ช่องวางแก้วเขาค่อนข้างเยอะนะคะ สะดวกสบายสามารถใช้งานได้จริงนะ พาไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 245,000 บาทนะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะคะ แต่ว่าไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรล่าช้านะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนเริ่มต้นที่ 4,600 บาทเท่านั้นเองค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 062-638-8363 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์แจ้งได้เลยนะ